มาต่อในเรื่องมสามสามกันต่อนะคะสำหรับใครที่จ่ายมาตราสามสิบสามเนี่ยนะคะครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน โอ้ก็ประมาณสิบห้าปีนะคะก็จะได้รับเงินบำนาญชราภาพด้วยนะคะส่วนใครที่จ่ายไม่ครบอย่างพี่แคทเนี่ยไม่ได้ทำงานประจำมาก่อนเลยเพิ่งทำงานประจำมาแค่ หกปีเท่านั้นแน่นอนว่ามันยังไม่ครบสิบห้าปีก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณเก้าสิบแปดเดือนแล้วก็ถ้าต้องการให้ครบร้อยถ้าต้องการได้รับเงินบำนาญนะคะต้องจะต้องต้องเข้าสู่มสามสามให้ครบหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนซึ่งดูแล้วน่าจะยากแล้วเพราะตอนนี้ออกมาทำงานอิสระแล้วก็ก็เลยจะเป็นเงินบำเหน็จนะคะเราจะได้รับเป็นเงินบำเหน็จทั้งหมดที่เราจ่ายจ่ายมาไม่ว่าจะเป็นมสามสามมสามเก้ามสี่สิบในตอนที่อายุครบห้าสิบห้าปีนะคะแต่ถ้าไม่ถ้ามีคนมาจ้างสมมุติอยู่ๆอ่ะมีคนมาจ้างพี่แคทตอนนี้ไม่เป็นไรสิฉันอายุสี่สิบแปดแล้วใช่ไหมแล้วก็จ้างยาวเลยนะคะจ้างยาวไปเลยเจ็ดปีจนถึงนู่นเลยห้าสิบ หกสิบอ่ายังจ้างถึงหกสิบอยู่นะคะโอ้แล้วก็แล้วก็เกินค่ะเกินเจ็ดปีก็ถือว่าได้นะคะถึงแม้ว่าจะอายุเกินห้าสิบห้าปีบริบูรณ์แล้วที่ต้องไปรับเงินบำนาญหรือเงินบำเหน็จชราภาพนะคะแต่ไม่เป็นไรยังไม่ต้องก็ได้นะคะเราสามารถทำงานต่อได้ถึงหกสิบเลยถ้ายังมีนายจ้างจ่ายมสามสามให้เราหกสิบ หกสิบห้ายังจ่ายให้อยู่ก็ยังเข้าสู่ข่ายมาตรามสามสามและก็ได้เงินบำนาญชราภาพต่อเดือนไปยาวๆจนกว่าจะจนกว่าจะเสียชีวิตกันเลยทีเดียวแต่ลูกแต่ทุกคนก็สามารถที่จะเลือกได้นะคะว่าเออบางทีเราไม่สะดวกตอนนี้ต้องใช้เงินก้อนก็สามารถขอเลือกเป็นบำเหน็จก็คือเงินก้อนทั้งหมดที่ฉันเก็บมาจ่ายกับประกันสังคมมาทั้งหมดเนี่ยขอเป็นเงินก้อนเลยก็ได้ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายอ่าเขาจะให้เท่าไหร่นั้นเดี๋ยวเรามาบอกกันคลิปหน้าค่ะ